เชิญเลยครับมาเลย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 
อ้าวมามามา
มานี่เลยมานี่เลยนี่เลยครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
น้องอะไรครับเนี่ย
ปุ้ยค่ะ
ปุ้ยกับ
ตามครับ
โชว์ไปเมื่อกี้นี่เรียกว่าโชว์อะไรครับพี่เด้ง
เปิงมางคอก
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 ใบเดียวเรียกเปิงมาง
ครับผม
พอมันมาอยู่ในในในคอก
ในคอกก็เป็นเปิงมางคอกเปิงมางคอกนี่คือตัวโจ๊กตัวตลกของวง
เหรอ
ตัวตลกใช่ไหมน้อง
ยังไงอะตลกยังไงอะทำไมอะ
อ่า ตัวสอดแทรก
ค่ะ
ตัวสร้างความบันเทิง
อืม
ลูกเล่น
ว่า
เสียงลูกเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ลูกเล่น
วิธีการตีเสียงเป็นไงเสียงไง
ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ พืด พืดปะปะพืดพืดปะปะพืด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 ปะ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 พืดพืด
ใช่เหรอพี่เด้งใช่เหรอ
เอาถามนะใช่ป่ะ
ใช่เหรอใช่เหรอ
เป็นอย่างงี้
จริงป่ะ
มี
จริง
ถูกต้องแล้วนะอ๋อ
ท่ามันมีท่ามีอะไรเมื่อกี้ที่เขาเล่นนะโอ้มีท่า
หลากหลาย
ส่งกัน
มีปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บมีปื๊ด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 มีศอก
ปืดปืดเหรอ
เออ
เหมือนสครัชอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เสียงอ่าใช่เสียงเสียงจะบอดบอดตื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 ดปั๊บปืดปืดปุ๊บปุ๊บเอาหัวนะ
แต่นี่มันสองปืดปืด จริงเหรอ เอ่อพูดถึงรายการคุณพระช่วยเนี่ยถือว่าเป็นเป็นการเอาเครื่องดนตรีไทยเนี่ยมาประชันกัน
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่ามีการประชันกับแบบวัยรุ่นด้วยถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ในรายการมีนะฮะ
คือยังไงเออคือยังไงฮะในรายการยังไงฮะ
โอ้โหคุณกฤษถ้าจะถามอย่างนี้เรื่องมันยาวนะ
เป็นยังไงฮะ
ครับผม
ทำไมฮะ
เรื่องมันยาวนะคุณ
ฮะ
ทำไงดีฮะ
ครับ
คุณพระช่วยนี่แปดปีมาแล้วจะถามอย่างนี้มันต้องล้วงลึกเลยแหละ
ครับ
ถ้าถามนี่นั่งคุยกันไหม
เออได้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 
อ่ะดีดีนั่งนั่ง
อ่านั่ง
ตรงนู้นไหมฮะตรงนู้นไหมฮะด้านนู้นไหมฮะด้านนู้นไหมฮะ
ไม่ใช่
นั่งตรงไหนล่ะ
เรามีที่นั่งคุยกันเออ
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
เก้าอี้เก้าอี้เดี๋ยวขอบคุณน้องๆก่อน
อ่ะขอบคุณด้วยนะครับน้องๆนะครับ
อ่
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับ
า
เชิญเลยครับเชิญเลยครับไปด้านนี้ฮะด้านนี้ฮะ
อยากคุยคุณถามคุณกิตถามเลย
ยาวๆเลยพี่ยาวๆเลย
โอ้โห
มา
มันหลากหลายมากเลยล่ะดนตรีไทยการประชันกันเนี่ย
ครับ
อย่าลืมว่าการประชันกันเนี่ย
ครับ
มีตั้งแต่โบราณโบราณด้วยนะ
ครับ
เขาเรียกว่ามาแสดงฝีมือว่า
สู้กัน สำแดงสำแดง
อ่าสำแดงกัน
สำแดงเหมือนเราดูในหนังอย่างนั้นป่ะ
อืม
ผมโรงผมโรง
ใช่ป่ะอย่างนั้นเลยป่ะ
อ่าอย่างนั้นครับ
อย่างนั้นเลย
เหมือนกับว่าหุ้ยมาเจอกันเสร็จปั๊บต้องมีการประชันดนตรีกัน
อืม
ประชันก็ไม่ไม่ใช่ประชันเพื่อจะเอาเอาชัยชนะจะเอาเงินหนึ่งพันนะประชันที่ว่าใครจะมีลูก
แบบนั้น
เด็กๆมาโชว์กันลีลามาโชว์กันเป็นการสะกิดหรือเป็นการกระตุ้นนะ
ลีลา อืม
ครับ
กระตุ้นให้เยาวชนไทยมามาสนใจดนตรีไทย เออบางทีเห็นว่าเฮ้ยมีการประชันด้วยเหรอ
นะฮะ
เออ
นี่ไงคนไทยมันลืมไปแล้วซึ่งความจริงมีการประชันแต่โบราณโบราณแล้ว
มานาน
เราก็คิดว่าดนตรีไทยก็จะเล่นอย่างเดียวแล้วก็โชว์ให้ฟังอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วมันมีการต่อสู้มันมีสีสันมี
เอ อ
ครับ
ขึ้นมีลง
ใช
แบบนี้ใช่ไหมฮะ
่
ฮะ
เอ่อเราได้เห็นครับมีนักร้องวัยรุ่นเนี่ยมาประชันหรือว่ามาอยู่ในรายการคุณพระช่วยด้วย
แท็ก
หลายๆคนเลยเออ
แท็กทูคัลเลอร์
ยังไงบ้างคุณดิมคุณดิม
จริงป่ะ
เออ
ดิมแทททูคัลเลอร์
สแตม
ซินเดอเรลล่าเธอเอาแต่ลาลาลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าฉันเขากลับบ้านนอนแล้วร้องไห้ โอ้ ยินมาจักหน่อยตะเวนสั่นคอยเฮาก็ถอยเลิกรามือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดี ที่หอยเด้อ
ทำไมถึงเอาเอาวัยรุ่นมามามาร่วมกับวัฒนธรรมไทยด้วยฮะ
ก็ถ้าเราไม่ดึงกลุ่มของคนเหล่านี้มาเนี่ย
ครับ
ฉะนั้นแล้วเยาวชนวัยรุ่นก็ไม่มีสิทธิ์จะเห็น
อ๋อ
ไม่มีสิทธิ์จะรู้ ฉะนั้นแล้วเหมือนเหมือนกุศโลบาย
ครับ
เอากลุ่มวัยรุ่นมาเล่นดนตรีไทย
ครับ
มาซึ่งมันเป็นภาพที่เออเฮ้ย
เออแปลกดี
เล่นเป็นแปลกดี
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยดนตรีไทยเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคือคนพูดถึงดนตรีไทยก็จะนึกว่าโบราณเก่าแก่คนแก่เล่นแต่สมัยก่อนนั้นเนี่ยก็คือเด็กๆวัยรุ่นนี่แหละก็เล่นแต่ว่าเราเหมือนกับรับวัฒนธรรมหรือว่าเสพวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาเยอะ
ครับ อืม ครับ
เยอะไป
ก็เลยลืมสิ่งเหล่านี้เนี่ยไป
ใช่
ใช่ไหมครับ
การผสมผสานซึ่งเขาเรียกว่าดนตรีร่วมสมัย
ครับ ครับ
คือทั้งไทยก็ได้ทั้งเทศก็ได้แต่รวมกัน
นะฮะ
แล้วก็สามารถออกสู่สายตาพี่น้องคนไทยแล้วก็ชาวโลกได้เลย
ครับพี่เท่งและพี่พันธ์คิดไหมฮะว่ารายการคุณพระช่วยจะอยู่มาจนถึงแปดปีเนี่ยครับ
ครับผม
วับเดียวนะแปดปีแล้ว
ปีนะ
เร็วนะ
และแปดปีครับเรา รวบรวมทั้งหมดครับแปดปีมาเนี่ยฮะเงินกำไรทั้งหมดแปดปีแล้วได้ สองพันสี่ร้อย
ครับ
อืม
น่าชื่นใจมากเลยครับผม
สองพันสี่ร้อยบาท
สองพันสี่ร้อย บาทนะครับผม
บาทเท่านั้นเองเหรอฮะ
ครับผม
ใช่หรือเปล่า
เท่านั้นเองเหรอฮะ
ใช่ครับ
เออ
แต่กำไร
ครับ
ได้สุดยอดคือกำไรทางสังคม
โอ้อันนี้ดีอันนี้ดี
ครับโอ้โหนี่นี่นี่พูดดีพูดดียังไงยังไงยังไงพี่ยังไงยังไง
กำไรทางสังคม ใช่แบบรายการไหนบริษัทไหนผมว่านะถ้าจะทำรายการวัฒนธรรมดนตรีไทยเงี้ย ทำไม่นานแป๊บเดียวไปแล้ว
อ่าฮะ
อืมอยู่ได้ไม่กี่ปี
สู้ไม่ไหว
สู้ไม่ไหวครับผม
หมายความว่าทำแล้วไม่กำไร
อืม
ขาดทุนบ้างหรืออะไรบ้างอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
แส
ครับผม
ใช่
แสดงว่าแสดงว่าเราเนี่ยคือตั้งใจทำคือเราไม่ได้มองเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจแล้ว
ไม่ได้มองเลย
ตอนนี้รายการคุณพระช่วยเนี่ยแปดปีเนี่ยมันแสดงให้เห็นแล้วว่ามันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมมันเป็นเรื่องของสังคม
ครับ
ครับ
ความเป็นไทยที่เราอยากนำเสนอ
แล้ว
แต่ละโชว์แต่ละการแสดงคุณเท่งบางบางโชว์นี่เซตกันใช้เวลานานมากอย่างเช่นอะไรนะ
ครับ
เรือราชพิธี
เออเป็นยังไงฮะ
เรือพระราชพิธีหรือเรือราชพิธีนะฮะ
ครับ
ครับผม
เซตหน้าฉากนะฮะใช้เวลาเซตเนี่ยแปดชั่วโมง
อันนี้ยังไม่พูดถึงการถ่ายทำนะฮะ
โอ้โห อ่าอ่าอ่า
แล้วภาพออกมาสุดขนาดเรายังไม่ได้ถ่ายเลยเราอยู่ในรายการเราเห็นเขาเขาเซตฉาก
ครับ
มันอลังการสวยงามมากเป็นเรือจำลองขนาดสามในสี่ของจริง
โอ
ครับ
้
สวยงามมาก
ก็มาเซตในรายการเลย
มาเซตในรายการใช่แล้วเวลา
ครับผม
ฉากจัดทัพที
อ่าฮะ
ยิ่งใหญ่มาก
นะตอนยกทัพมานะ
คนยกทัพสมัยก่อนอย่างเงี้ย
อือ
การลั่นกองรบตุ้มตุ้มรู้สึกว่า
อ่า
ซึ่งสสมัยก่อนนี่เขาทำจริงๆ
ทำงี้จริง
ครับ
และนี่ก็คือกองทัพในสมัยอยุธยาที่คุณเท่งพูดถึง ซึ่งมีแขกรับเชิญมาร่วมจำลองความยิ่งใหญ่มากกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตเลยทีเดียว โดยได้รับความอนุเคราะห์จากท่านมุ้ยที่ส่งไพร่พลและก็เครื่องแต่งกายมาโชว์ครับ และไม่ได้มีแต่กองทัพสมัยโบราณเท่านั้นนะครับ กองทัพไทยในปัจจุบันก็ยกพลตบเท้ามาร่วมรายการ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการทหารในปัจจุบัน ดูสิครับ สุดอลังการจริงๆ
อย่าว่าแต่เวลาจะถ่ายนะฮะเวลาที่ติดต่อผู้คนที่จะมาถ่ายยังยังเงาะป่าซาไกอย่างนี้
ครับเออเป็นยัง
อืม
เงาะป่าซาไกอยู่อยู่
ไงฮะ
ทางใต้
อยู่ใต้เลยฮะ
ยะลาใช่ไหม
เป็นชนเผ่าที่ว่าคนธรรมดาเฮ้ย
ไม่เดี๋ยวนะจริงๆเลยใช่ป่ะ
จริงๆเลย
จริงๆครับ
เราเราไม่ได้ให้คนมาแต่งตัวคือเป็นเงาะป่าซาไกจริงๆเลยใช่ไหม
ทีมงานเราไปหาจนเจอ
จริงๆเลย
โอ้โห
ฮะ
อย่างนั้นเลย
นัด นัดเสร็จปั๊บ
อืม
ทีมงานขับรถไปรับ พอไปรับเสร็จปั๊บ ไม่มีแล้ว เขาย้ายไปที่อื่นแล้วเพราะเงาะป่าซาไกคือเขาเขาปลูกเขาอยู่ที่ปั๊บนะฮะ
แล้วไง
อืม
ขอโทษนะครับเรื่องจริงของชีวิตเขานะฮะ เขาจะไป
ถ่าย
ถ่ายหรือขี้นะครับผม
ปลดทุกข์กับปลดทุกข์
ครับ
เออ
ปลดทุกข์
ละจากไกลๆเลยละเข้ามาเรื่อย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 จนถึงที่ที่พักเขาที่บ้านเขา
ครับ
อืม
ไม่ไหวแล้ว
ย้าย
เขาเรียกว่า ขี้บุกรุกอ่ะ เขาก็ต้องย้าย
อ่า
ไปที่อื่นแล้ว
ครับ
ไปที่อื่นเข้าป่าไปอีกทีมงานไปถึงปั๊บย้ายไปแล้ว
เข้าไปเรื่อย อ๋อ
คือบังบังเอิญวันที่ทีมงานเราไปเนี่ยอุจจาระมันมาถึงบ้านเขาพอดี
อืม
อ๋อครับ
ก็เลยคาดกัน
โอ้
นี่คือวิถีชีวิตของเงาะป่าซาไก่
จริงๆนะฮะ
แล้วเวลานอนนะเวลานอนนะ
เออ
เออ
ครับ
เขานอนนะฮะเขาเอาหัวโผล่ออกมาจากจากที่นอนเขา
ครับ
เอาหัวโผล่มาเพื่ออะไรไหมฮะ
ฮะ
เพราะเวลาถ้าเสือมาแล้วเนี่ยถ้าจะกัดก็กัดหัวเขาเลย
เฮ้ย
ตายไปเลย
เออ
นี่จริงๆ
จริงๆ
เอาแล้วไม่ทำอย่างนั้นนะ
ถ้านอน
แล้วจะโผล่แล้วเอาออกมาทำไมอ่ะ
เอาขาโผล่มาถ้าเสือกัดขาปั๊บเนี่ย
เดี๋ยวขาขาด
ขาขาดพิการ
อ่าตายตายเลยดีกว่าไม่อยาก
อืม
ตายตายเลย
พิการเจ็บทรมานใช่ไหม
อ้าวชีวิตเขาเป็นอย่างนี้จริงๆ
เออแปลกเนอะ
อ๋อ
เนี่ยเพราะไง
เอาหัวออกมาในถ้ำ
กับเอ่อเวลานอนเอาเอาเอาศีรษะออกนอกนะครับ
เออทำไม
เพราะว่าชาวสกายจะให้ความสำคัญของเท้ามากกว่าศีรษะครับ
ถ้าเกิดมีเสือมาล่ะ
เสือมาก็ถ้าวางเท้าออกข้างนอกนะครับเสือมาสมมติว่ากัดเท้านะครับครับ
ครับ ครับผม
เราไม่ตาย เราจะลำบาก
ครับ
ลำบากเจ็บปวดทรมานเป็นภาระให้คนอื่น
ก็ตายไปเลย
ตายไปเลย
เออนี่คือวิถีชีวิตที่ว่ารายการคุณพระช่วยไปไปเอามาให้เราเห็น
อืมให้เราเห็น
ครับ
เอามาให้เราศึกษาอืม
โขนของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
โขนนางลอยแล้วก็หลายหลายอย่างเวลาที่โขนมาก็รู้สึกว่าโหมันมันยิ่งใหญ่มากมันตระการตามาก
ครับ
หาชมยากเพราะว่าหาดูยากมาก
ก็เห็นในรายการคุณพระช่วยเหมือนกัน
ใช่ครับผม
นะครับ
มาอยู่ในรายการคุณพระช่วยผมทีแรกผมคิดรายการคุณพระช่วย แน่นอนเราเป็นลิเกแล้วก็คงจะมีมีระนาดก้องแก้งก้องแก้งอะไรอย่างนี้
ดนตรีไทยลำไทย
แต่พอมาอยู่ปั๊บรู้สึกพี่โชคดีมากเลยนะ
ครับ
เหมือนก็เข้าได้ได้เรียนห้องพิเศษส่วนตัว
อ่าฮะ
อะไรที่หาไม่เจออะไรที่เก่าๆอะไรยิ่งอาจารย์เผ่าทองทองเจือ
อืม
อ่าฮะ
โอ้โห
เยอะ
มันสมองสุดยอดเลยพาเราข้อมูลเยอะแยะมากเลย
ข้อมูล
อ่าฮะ
อะไรที่เราไม่เห็นก็ต้องเห็น
กังสดานครับผมมา
ชื่อนี้ฟังมานานแล้วกังสดาน
ครับ
นี่คือรูปลักษณ์ของเขาเลย
ใช่ครับเป็นเครื่องดนตรีนะครับที่เป็นมงคลใช้ในวังใช้ในวัดแตรสังกังสดานเนี่ยนะครับ
ครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่กับคนไทยเนี่ยมาช้านานนะเป็นร้อยเป็นพันปีปลูก
ช้านาน
ครับ
ฝังเป็นวิถีชีวิตของไทยแต่ว่ามันถูกเลือนลางแล้วก็จางหายไปหมดแล้วรายการคุณพระช่วยเนี่ยเป็นการรวบรวมและก็นำสิ่งเหล่านี้เนี่ยกลับมาให้คนไทยเนี่ยได้เห็นว่านี่แหละคือรากเหง้าของพวกเรานะ
ใช่ อืม
ครับ
พูดถึงคุณพระช่วยออเคสตราแล้วเนี่ยเพลงเพราะมากเลยอยากได้ยินมากเลยพี่เท่ง มีมั้ยมีมั้ย
เพลงแต่ละเพลง มี
มาโชว์ได้ไหมอ่ะมีป่ะเตรียมมาไหมเตรียมมาไหม
โธ่ บอกแล้วห้าร้อยโชว์วันนี้ครบหมดคุณกิจอยากดูอะไร
เหรอฮะ เอาเนี่ยเอาเนี่ยอยากดูนี่แหละออเคสตรานี่แหละ
ออเคสตรานะก็หึมยิ่งใหญ่นะ
อ่า ใช่
จัดให้วันนี้นักร้องรับเชิญของเรากว่าจะเชิญตัวมายากมากเลย
เหรอ
ต้องแซงคิว
โหนี่ผมขนลุกเลยเนี่ย
ธรรมดาธรรมดาเขาท่านนี้นะฮะต้องไปร้องโชว์ที่เกาหลี
ครับอ่าฮะ
แต่ว่าทำไมไม่ไปครับ
อ๋อนี่คือต่างชาตินี่ก็ก็
ติดต่อมาฮะ
ติดต่อมาแล้วก็ให้เราไปโชว์ด้วยเหรอฮะ
ครับผมแต่ผมบอก
ผมอยากเจออ่ะ
ผมบอกว่าอยากจะไปเกาหลีได้ไหม
ครับ
ขอแทรกคิวมารายการนี้ได้ไหม
โอ้คุยได้เหรอ
ได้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 ฮะ
ในเมื่อคุณกิตอยากดูโชว์อย่างนี้แล้วก็ผมจัดให้เลยครับ
ครับ มาเลยพี่
ผมต้องรีบแซงคิวนะผมไม่บอกเขาเลยให้แต่งตัวครับผม
พระเอกป่ะพระเอกป่ะ
โอเคได้เลยพี่
แป๊บนึง
เนี่ยระดับพระเอกป่ะเนี่ย
ระดับพระเอกเลย
หน้าตา
หน้าตาคมหน้าตาคมมาก
เหรอ อ่ารีบตามเลยรีบตามเลยรีบตาม
เห็นแล้วบาดเลยล่ะ
เออ
เลยมาเลยมาเลยมามาเลยมาโอเค
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ตายตาย
เอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูโชว์นะฮะจากพระเอกอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยครับไปชมเลยครับ
หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วใหญ่ไม่เห็นใจบ้าง รับรักพี่หน่อยนะนางเห็นใจพี่บ้างเถิดแม่คุณ ห่มผ้าใครที่ว่าหนาวคลายผิงไฟใครว่าทำให้อุ่น แม้หนาวรักเป็นทุนกอดใครก็ไม่อุ่นเหมือนกอดน้องนาง หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วใหญ่ไม่เห็นใจบ้าง หากแม้นได้กอดน้องนางก็เหมือนได้กินเป็ดย่าง ไฟแดง ขอมันเอาไว้ก่อนเถิดน้องเดือนสิบสองพี่จะมาขอ แต่ง แม้นสินสอดเจ้าแพงพี่บ่มีเงินแต่ง หรอกน้องเอ๋ย
ถามถึง
ฮะ
ที่มาเลยได้ไหมฮะ
อ๋อที่มาก็ตั้งต้นจากรามอินทราแล้วก็ผ่าน
ยาวไปฮะยาวไป
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่เข้านาคอละคังใจกล้างองูพายไปไง
แห่งวัฒนธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ